السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا رسول الله، صلوات.
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง เมื่อเม็ดเลือดขาวแข็งแรง ร่างกายก็แข็งแรง เอ็น แอนด์ เอ็น Beta Glucan ศูนย์ สอง สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكمวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติพระเมตตาจากอัลลอฮ์ตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่รับชมทางบ้านทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงได้ที่ทรงทำให้เรานั้นได้มีชีวิตอยู่ ขอบคุณในเนียมัตแห่งการมีชีวิตอยู่พี่น้องครับไม่ว่าจะยากดีมีจน สุขภาพแข็งแรงหรือเจ็บป่วยจะหนุ่มสาวหรือสูงอายุขอบคุณในเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้มีชีวิตอยู่ เพราะทุกคนที่มีเนียมัตแห่งการมีชีวิตอยู่เขามีสองโอกาสเท่ากัน จะรวยจะจนเท่ากันจะแข็งแรงเจ็บป่วยเท่ากันจะยากดีมีจนจะหนุ่มสาวแก่ชราเท่ากันหมดเลยโอกาสที่หนึ่งคือโอกาสในการเพิ่มเติมความดีแก่ตัวเราเองตื่นนอนมาพี่น้องครับเพียงซิกรุลลอฮ์ลิ้นของเราที่กระดิกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ เราได้ผลบุญแล้วพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินนุชูรเราได้ผลบุญหนึ่งเราซิกรุลลอฮ์ สองเราได้ผลบุญในการอิตติบะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลตอนตื่นมาอ่านดุอาพี่น้องครับตื่นมาเราอ่านดุอาได้สองผลบุญแล้ว ทุกคนพี่น้องได้ผลบุญสามารถที่จะกระทำได้มีโอกาสในการเพิ่มเติมความดีเหมือนกันหมดอีกทั้งวันอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรต่างหาก โอกาสที่สองที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ในเนียมัตที่อัลลอฮฺให้มีชีวิตอยู่ก็คือยังมีโอกาสในการที่อะไรเรานั้นจะแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดในสิ่งที่เราได้เคยฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไป เราเคยนึกถึงความผิดของเรามากน้อยแค่ไหนในหนึ่งวันพี่น้องครับดูอาซัยยิดุลอิสติฆฟาร์ที่ว่าถ้าได้ยินเนี่ยอ่านตามได้เลยวันนี้เราเคยขอกับอัลลอฮฺตะอาลาไหมอัลลอฮุมมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะคอละกตนีวะอะนะอับดุกะวะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมัสตะตะอตุอะอูซุบิกะมินชัรริมาศอนะอตุอะบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอะบูบิซัมบีฟัฆฟิรลีฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะพี่น้องครับบทนี้พี่น้องอ่านตามได้พี่น้องอ่านทุกวันพี่น้องนี่คือไซยิดุลอิสติฆฟาร์นายแห่งการขออภัยโทษทั้งหมดเลยเรามีโอกาสในการแก้ไขความผิดได้เสมอดังนั้นวันนี้มีชีวิตอยู่ใช้สองโอกาสนี้ซะ อย่าให้เป็นโอกาสที่คนตายนะอยากได้แต่เราปล่อยปละละเลย นะวันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรากลับมาพบกันในรายการเตือนใจผู้ศรัทธาวันนี้ในหัวข้อที่ว่ากลายเป็นคนโกหก พี่น้องผู้ตายยิ่งทั้งหลายครับการโกหกเป็นหนึ่งในบาปที่อันอิสลามกำหนดไว้นั่นคือบาปพี่น้อง แต่หลายคนตกที่นั่งของการโกหกโดยที่ไม่รู้ตัวพี่น้องครับเพียงเพราะพฤติกรรมหนึ่งทำให้เขาต้องตกกลายเป็นคนโกหกโดยไม่รู้ตัวหรือพูดอีกในหนึ่งมีความสุ่มเสี่ยง ที่จะกลายเป็นคนโกหกได้อย่างง่ายดายนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษที่บันทึกอยู่ในซอฮีฮ์มุสลิมรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ากะฟาบิลมารอิกะซิบัน เพียงพอแล้วที่คนหนึ่งจะกลายเป็นคนโกหก อัยยุฮัดดิซบิกุลลิมาซะมิอะอัยยุฮัดดิซะ การที่เขานั้นจะพูดการที่เขานั้นได้พูด บิกุลลิมาซามิอะ ในทุกๆสิ่งที่เขานั้นได้ฟังมา เพียงพอแล้วที่เขากลายเป็นคนโกหกที่เขานั้นพูดในทุกสิ่งที่เขานั้นได้ฟังมา พี่น้องผู้ศรัทธายิ่งทั้งหลายลิ้นของเรา ลิ้นของเราพี่น้องครับเป็นคุณ และเป็นโทษสำหรับเราได้ บางบางคนลิ้นนำพาเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขากล่าวกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์แล้วเขาเสียชีวิต กับบางคนลิ้นของเขานำพาเขาไปสู่นรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเพราะลิ้นของเขาชุ่มอยู่กับเรื่องโกหกลิ้นของเขาชุ่มอยู่กับเรื่องติฉินนินทาลิ้นของเขาชุ่มอยู่กับเรื่องที่ไร้สาระลิ้นของเขาชุ่มอยู่กับเรื่องที่เป็นเรื่องของชาวบ้าน ลิ้นของเขาไม่เคยชุ่มไปด้วยกับการซิกรุลลอฮ์ไม่ชุ่มไปด้วยกับการอ่านอัลกุรอานไม่ชุ่มไปด้วยกับเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวความดีที่บอกต่อสอนกันไม่ ลิ้นของเราพี่น้องครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าฉัน มีใครไหม ที่จะค้ำประกันให้กับฉัน ฉันจะค้ำประกันสวรรค์ให้กับเขา มันอัดมันลีอัดมันละหุนจันนะใครที่ค้ำประกัน ให้แก่ฉันฉันจะค้ำประกันสวรรค์ให้แก่เขาหมายความว่าอะไรในหะดีษนี้นบีบอกมาบัยนะละฮยัยฮิมาบัยนะลิฮยัยฮิ วะมาบัย นะริจไลฮิ รับประกันสิ่งที่อยู่ระหว่างสองเขาหนวดกับเขาสองเคราคือลิ้นรับประกันลิ้นให้กับนบีได้ไหมสัญญากับนบีได้ไหมว่าลิ้นของฉันเนี่ยจะไม่ใช้ไปในสิ่งที่เป็นมะซียะห์ในสิ่งที่เป็นเรื่องราวอันโกหกในสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงในเรื่องราวที่เป็นการติฉินใส่ร้ายใส่ไข่ป้ายสีรับประกันไหมถ้ารับประกันนบีรับประกันสวรรค์วะมาบัยนะริจลัยฮิ และรับประกันสิ่งที่อยู่ในระหว่างเท้าทั้งสองของเขาคืออวัยวะเพศรับประกันได้ไหมใช้มันอย่างถูกต้องใช้ใช้มันตามสิทธิ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ รับประกันได้นบีรับประกันสวรรค์ให้แก่เขา ลิ้นเวลาเราพูดไปทุกสิ่งที่เรานั้นได้ยินมาพี่น้องครับวันนี้จะไม่มีการตรวจสอบแล้วเมื่อเราพูดทุกสิ่งที่ได้ยินมาเราจะไม่ตรวจสอบว่ามันจริงหรือไม่จริงข้อแรกจะไม่มีการตรวจสอบเพราะเราจะพูดทุกอย่างเราได้ยินมาด้วยนิสัยของเราที่พูดทุกอย่างเราจะไม่มีการตรวจสอบข้อแรกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง และเมื่อเป็นเรื่องจริงถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คนเสียหาย มันกลายเป็นการนินทา แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องไม่จริงนั่นคือการใส่ร้ายทั้งขึ้นทั้งล่องพี่น้องครับในการที่เราจะพูดในสิ่งที่ เรานั้นได้ยินมาทั้งหมดพี่น้องครับดังนั้นข้อแรกขาดทุนแล้ว ข้อที่สอง เมื่อเราพูดทุกสิ่งที่เรานั้นได้ยินมา เราจะไม่พิจารณาเลยว่าวันนี้สิ่งที่เราพูดนั้นมีประโยชน์หรือมีโทษเราจะไม่พูดมีคุณงามความดีหรือว่าอะไร เป็นโทษทันแก่เขาเขาจะไม่พิจารณานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพี่น้องครับให้ระงับลิ้นของเรา ให้ระงับลิ้นของเราใช้ลิ้นของเรา มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลเยามิลอาคิรนบีบอกว่าใครที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และวันกิยามะห์วันสิ้นโลกแล้ว ฟัลยะกุลค็อยร จงอะไร กล่าวในเรื่องดีจงพูดในเรื่องดีเอาลิยัสมุต หรือเงียบเสีย คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าเชื่อในการตอบแทนของอัลลอฮฺ เกรงกลัวในการลงทัณฑ์ของอัลลอฮฺเขาจะพูดแต่ในสิ่งที่ดีอันใดที่เป็นความดีเขาจะพูดเขาจะเชยชมผู้อื่นเขาจะพูดในสิ่งที่มีความดี ถ้าแต่พูดไม่ได้ แต่ถ้าพูดไปแล้ว มันเป็นความผิดแน่ถ้าพูดไปแล้วมันทำให้คนเสียหายได้เลียสมูต เขาจะเงียบ เขาจะเงียบเลยพี่น้องครับนี่คือชีวิตของผู้ศรัทธา ดังนั้นวันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์เราได้ยินอันใดมามันปิดกั้นไม่ได้พี่น้องครับในหูของเราพี่น้องนะครับในหูของเราแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตัวกรองมาพี่น้อง สังเกตดูปากของเราจะมีริมฝีปากของเราคอยปิดไว้อยู่ แต่หูของเราพี่น้องครับไม่มีอะไรปิดใบหูไม่สามารถพับปิดได้เหมือนกับริมฝีปากที่สามารถมาประกบกันได้ แต่เมื่อมันเข้าไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สติปัญญาให้สมองของเรามาในการประมวล ว่าสิ่งใดเป็นความดีในการประมวลว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จในการประมวลว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์อันใดหรือไม่ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปเราต้องพิจารณาในลักษณะแบบนี้ดังนั้นวันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ขอให้ลิ้นของเราที่เป็นความดีที่ง่ายที่สุดนะครับที่ทำความดีได้ง่ายที่สุดเพียงแค่เรากล่าวซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮิลอาซีมสองประโยคนี้นบีบอกว่าคอฟีฟะตานอะลัลลิซาน เบาบนลิ้นสองประโยคเนี้ยเบาบนลิ้นวะสกีละตานอะลัลมีซาน และมีน้ำหนักยิ่งบนตาชั่งพี่น้องครับถามว่ามาจากไหน มาจากลิ้น นะครับมาจากไหนมาจากลิ้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนสำทับให้เรานั้นได้รู้ว่าชาวนรก ส่วนมากตกนรกเพราะด้วยกับลิ้น ชาวนรกส่วนมากตกนรกด้วยกับลิ้นพี่น้องครับ เป็นพยานเท็จบ้าง พูดจาสับปรับบ้าง นะครับใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นบ้างพูดในสิ่งที่ไม่มีความดีบ้างพูดในสิ่งที่เป็นบาปกรรมบ้างพี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องพิจารณาดูทำไมบาปของมันยิ่งใหญ่เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้มันเหมือนกับการที่เรานั้นส่งต่อ เรานั้นส่งต่อเรื่องราวเรื่องหนึ่งไปเรื่อยๆและความเสียหายมันก็ถูกทบทวีคูณขึ้นไป ถูกทบทวีคูณขึ้นไปจนกระทั่งวันนี้ต่อให้เราเป็นคนที่พูดและเราก็หยุดพูด แต่ว่าคนที่ฟังจากเราไป และคนที่เขาฟังจากคนที่ฟังจากเราไป และคนที่เขาฟังที่เขาฟังจากคนที่เขาฟังจากคนที่เขาฟังจากเราไปเราจะไปบอกให้เขาเงียบได้ไหม เราจะไปบอกอ้าวหยุดนะเรื่องนั้นไม่ต้องพูดแล้วนะเราทำได้ไหม ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้แน่นอนดังนั้นวันนี้ก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปมันจะออกจากลิ้นเราไปเราต้องรับผิดชอบ เราต้องรับผิดชอบเพราะว่าวันนี้แม้กระทั่งความตั้งใจอัลลอฮฺตะอาลายังให้อะพี่น้องนะตั้งใจดีอ่ะพี่น้องอัลลอฮฺยังให้ความดีเลยอ่ะดังนั้นวันนี้ลิ้นที่ออกไปพี่น้องเมื่อมันเป็นความผิด เมื่อมันเป็นความผิดวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องระมัดระวัง ถ้าลิ้นของเราใช้ในเรื่องที่ดี ลิ้นของเราใช้ในเรื่องที่ดีพี่น้องครับมันเป็นความดีส่งต่อกันไปจนไม่มีวันสิ้นสุดมันดัลละอาลาค็อยรินฟะละฮูมิสลุอัจริฟาอิลิฮีนบีบอกว่าใครก็ตามที่สั่งใช้กันในความดี สั่งใช้กันในความดีใช้ลิ้นนะพี่น้องครับสั่งใช้กันในความดีงาม ฟะละฮูมิสลุอัจริฟาอิลิฮีสำหรับเขาคือคุณงามความดีดังคนที่เขานั้นกระทำเลยได้เสมอกันทั้งๆที่เราใช้อะไรแค่ลิ้นพี่น้องครับแต่ลิ้นมันจะขยับได้ก็หัวใจเราเนี่ยแหละ ก็หัวใจเราเนี่ยแหละมันสั่งพี่น้องถ้าจิตใจของเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เราจะไม่ใช้ลิ้นของเราเนี่ยไปในสิ่งที่มันฝ่าฝืนกับอัลลอฮฺนั้นวันนี้เราใช้ลิ้นของเราให้ถูกต้องความดีจาริยะห์มันเกิดนะ ความดีจาริยะห์มันเกิดเพราะลิ้นเมื่อมีความดีจาริยะห์ ก็ย่อมมีอะไรความผิดจาริยะห์เช่นเดียวกันมีบาปจาริยะห์พี่น้องดังนั้นวันนี้อย่าให้มีบาปจาริยะห์เพราะเรา control ไม่ได้ control ไม่ได้โดยว่าวันนี้เราเป็นต้นเหตุแห่งบาปกรรม เมื่อไหร่มันจะหยุดสักทีเพราะเรากลายเป็นคนส่งต่อไปแล้ว นะครับแต่ว่าวันนี้ให้มีความดีงามที่เป็นจาริยะห์เถิดไม่ต้องหยุดความดีมันจะไหลทำหน้าที่ของมันอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักษาลิ้นของเรารักษาเรือนร่างของเรารักษาอีหม่านรักษาดวงใจของเราให้มั่นคงอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเถิดอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا الله السلام عليك يا رسول الله صلوات.